สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่งานไม้พาเที่ยวนะครับวันนี้เราก็จะออกเดินทางจากเมืองโบราณเช่นเดิมนะครับเดินทางข้ามประเทศด้วยมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกของเรานะครับหลวงพระบางนะครับจะเติมน้ำมันตรงคลองเก้าเหมือนเดิมนะครับครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนพ่อลูกนะครับในการเดินทางจากสมุทรปราการไปสปป.ลาว ปลายทางก็คือหลวงพระบางนะครับเดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะครับแล้วเราก็จะจับระยะกันนะครับที่คลองเก้าเช่นเดิมนะครับขากลับมาเราก็จะเติมน้ำมันที่คลองเก้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาวัดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันในครั้งนี้นะครับตอนนี้ตีห้าพอดีนะครับระยะทางที่แมพบอกไว้ก็ประมาณหกร้อยสี่สิบกิโลนะครับจุดหมายแรกของเราคือหนองคายนะครับตอนนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดเดือนสิบสองนะครับปีสองพันยี่สิบสามนะครับตอนนี้เจ็ดนาฬิกาแล้วเรากำลังเริ่มออกเดินทางจากหนองแคต่อนะครับ ส่วนเรื่องเอกสารนะครับเอกสารเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับว่าทำที่ไหนยังไงนะครับเอกสารมีอะไรบ้างตอนนี้ก็แปดโมงสิบห้าที่ลำตะคองแล้วนะตอนนี้ ของตอนนี้นะครับยี่สิบสององศานะครับโอ้โหกำลังเย็นดีเลยนะ นะครับพอลงมาจากลำตะคองก็แวะปตทปั๊มได้นะครับกินข้าวก่อนนะครับข้าวเช้า ไม่มีข้าวไม่ไหวนะครับข้าวเช้าแปดโมง ตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อนนะครับตอนแรกว่าจะกลับด้วยกันรอเพื่อนรอกันไปรอกันมา
สองคนไปคนละวัน
เดินทางปลอดภัย
เดินทางก่อน
ไป ดีดีโชคดีโชคดี
เที่ยวให้สนุก
<laughs> โคราชนะครับสิบโมง ขับขี่กันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่รถค่อนข้างเยอะนะครับ ลงไปช่วยเขาเอารถขึ้นก่อน
อย่าขึ้นข้างบนเลย ไปเลยขึ้นขึ้นข้างบนนั่นเลย ดีลงผมตามมาทีหลัง ดีลงไม่แรงมาก
อืมโอเค
แล้วลงมาจอดดูเขาด้วยทีนี้
ไปได้อยู่ไหมครับเนี่ย
ดีดีแต่ไม่ไม่เป็นไรเยอะ
อืมโอเคโอเค
ผมเห็นอยู่ลงเบาอยู่แต่ตรงแถวนี้มันมันนุ่มด้วยแหละ
โดนรถปาดลงข้างถนนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลนะถึงหนองคาย น่าจะอีกประมาณสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะ พักเยอะไปหน่อยนะ ลอดอุโมงค์ขอนแก่น ไปอุดร จังหวัดหนองคายนะครับยินดีต้อนรับสู่หนองคายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงนะครับ ตอนนี้เราตอนนี้เราเดินทางมา หกร้อยสามสิบ สี่กิโลเมตรแล้วนะ นี่ครับถึงแล้วนะครับเขื่อนจำปาเอาเลยเลยเลย ออกมาตีห้านะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งระยะทางรวมหกร้อยห้าสิบสามกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้โอเคแล้วเราก็จะไปตรงที่ตรงทัวร์ของเราก่อนนะครับ ไปสอบถามว่าการเดินทางเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริษัท ทัวร์นะครับ ก็คือบริษัท โลตัสลาวทราเวลนะครับ ก็ขี่เข้ามาจากแยกนะครับ แยกอยู่ตรงนู้นนะครับสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็จะมาเจอนี่ครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะฝากลงยันไว้หน่อยนะครับ เพื่อเดินทางปลอดภัยนะครับ ในการเดินทางไปสปป.ลาวในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลาดริมโขงนะครับ ที่สกายวอล์กก็อยู่ทางนู้นครับสกายวอล์กแล้วก็ตัวพญานาคนะครับ คือพญานาคกับสกายวอล์กก็อยู่ทางนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดิน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Happy New Year สองศูนย์สองสี่นะครับ น่าจะมีเขาดาวกันนะครับ ถ่ายรูปได้นะครับ นะครับ อากาศกำลังดีนะครับ เย็นๆริมโขงนะครับ ริมร้านอาหารก็มีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากที่เราพักนะครับเฮือนจำปา เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปตรงหน้าด่านแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่บริษัททัวร์นะครับ เพื่อให้เขาพาเราข้ามนะครับ อ๋อ นี่ไงมีสติ๊กเกอร์นะครับ ชิดขวาเตือนไว้นะครับ อ่า นี้เราก็เริ่มเข้าด่านแล้วนะครับ ครับ เมื่อกี้ก็ รถก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้ก็เดินไป เข้าช่อง ห้าดี นะครับ ไปยื่นเอกสารนะครับ มันก็มีพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ ไปยื่นเอกสารที่ทางทัวร์จัดให้นะครับ ไปยื่นเอกสารที่ ห้าดี นะครับ เราก็มาเข้าช่อง ห้าดี นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีพวกตรวจรถนะครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่ครับ
กากรกับตมนะ
อันนี้คือขากลับเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นของตม
ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการ ข้ามครั้งแรกของเรานะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องเข้าด่านนะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่งั้นจะเสียเงินนะ ให้เราเบี่ยงออก อ๋อ เห็นช่องเบี่ยงออกแล้ว นี่ครับ เบี่ยงซ้ายออก โอเค ครับ และข้างหน้าเรานี่ก็คือสะพาน หนองคายนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบนาที ทีมงานเขาบอกว่าระวังนะครับ เส้นรางรถไฟนะครับ ไปเหยียบไม่ได้นะครับ เข้ากับล้อพอดีน่าจะล้มนะครับ ดูแล้ว ขากลับเราก็จะยิงยาวจากหลวงพระบางกลับด่านหนองคายนี่เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพาน ข้ามด่านหนองคายนะ และทีมงานก็นี่นะครับ เตือนเราไว้นะครับ ขับรถชิดขวาครับ เมื่อไปถึงฝั่งสปป.ลาวนะครับ อ่า ตอนนี้เราข้ามมาถึงแล้วนะครับ ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ครับ เจอไฟแดงแต่ไม่มีรถนะครับ ไปได้นะครับ ดูซ้ายดูขวานะครับ นี่ครับ พอเราข้ามมานะครับ นี่ครับ จะเป็นตึกสีเหลืองเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นทางนี้นะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้เข้ามาที่ทางนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ มีน้องมารอรับแล้วนะครับ ครับ ก็พาสปอร์ต โอเค ครับ ครับผมครับ โอเคนะครับ เราก็เข้ามาทางตึกเหลือง เราน่าจะถ่ายได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราออกจากด่านไปแล้วค่อยถ่ายนะครับ เดี๋ยวน้องไปเดินเรื่องเอกสารให้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ผ่านด่านตมของสปป.ลาวมาแล้วนะครับ นี่น้องเดินเอกสารให้ได้ปะ
เอ อันนี้เช็คตาประทับนะฮะ
ครับผม
สแตมป์เข้าลาว อันนี้สแตมป์ออกไทย เข้ายี่สิบเก้าออกยี่สิบเจ็ดนะฮะ ถูกต้อง แล้วก็ของน้องผู้ชายก็คือเข้ายี่สิบเก้าออกยี่สิบเจ็ดนะฮะ สแตมป์ออกไทยถูกต้องครับ
นี่ครับ รถก็จอดตรงนู้นน้องก็ น้องก็พามาแลกเงินด้วยนะครับ
ไปว่าสามหมื่นกับร้อยสาวถึงบอก
นี่ครับ เราก็ได้เงินมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามล้าน ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามาด่าน นะครับเราออกมาจากด่านนู้นนะครับตอนนี้เข้าฝั่งลาวแล้วนะครับ ต้องปรับตัวให้ชินนะครับในการวิ่งชิดขวานะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับออกจากด่านมา โอเคครับเดี๋ยวจุดหมายต่อไปเราจะไปวัดพระธาตุนะครับที่เป็นสีทองทองนะครับ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะออกจากวัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับเพื่อไปยังประตูชัยนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับประตู ชัยนะครับอยู่ข้างหน้าเรานะครับ โอเคนี่นะครับประตูชัยถึงแล้ว ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่อ่างน้ำตงนะครับ แต่ว่าผมว่าเย็นๆคนน่าจะเยอะนะสวยดีนะครับสวยมากนะครับตรงนี้ โพนโฮงห้าสิบแปด แล้วก็วังเวียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นหมายเลขสิบสามนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆตั้ง จี พี เอส แบบกดกดค่อยๆกดไปนะครับ เออคือคือเราต้องวิ่งเส้นสิบสามนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะมันจะมาเส้นสิบสามนะครับกดให้เรา เลื่อนดูก่อนนะครับให้เราเลื่อนที่แมปดูครับแล้วก็ให้เรากด mark ไปทีละจุดเลยว่าให้เราวิ่งมาเส้นสิบสามเรื่อยๆครับเพราะว่าระหว่างทางเส้นสิบสามเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ว่าเราจะเชื่อมต่อกับทางด่วนได้ตลอดนะครับ พยายาม mark ไว้ให้เป็นเป็นจุดๆไปนะครับคือเส้นสิบสามคือทั้งเส้นเลยนะครับ นี่ครับทางด่วนเขาก็มีเรื่อยๆนะครับนู่นนะครับขึ้นทางด่วนของเขานะครับ ทางด่วนที่ว่าคู่ขนานไปกับเส้นสิบสามนะครับนะเมื่อกี้เป็นทางขึ้นทางด่วนนะครับ เนี่ยขี่ไปเรื่อยเส้นสิบสามก็จะมีให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนตลอดนะ โอเคนะครับพอวิ่งมาได้สัก น่าจะผ่านสาม สามแยกขึ้นทางด่วนนะครับเส้นทางก็เริ่มแย่แล้วนะครับทีนี้ ถ้าเราไปตามทางก็คือทางนี้ต้องไปวังเวียงนะครับแต่เราจะแยกไปอ่างน้ำตงกันนะครับก็คือนี่นะครับ จะมีป้ายบอกไว้นะครับให้เราเลี้ยวเข้ามานะครับ พอเราเลี้ยวเข้ามาทางก็โอ้โห นะพอผ่านทางภูเขามาก็เป็นทาง เนี่ยเรียบๆนี่ครับอีก สี่สิบเก้ากิโลนะครับ ล้อมรอบเลยนะครับภูเขา ตอนนี้เราเข้ามาในโซนน่าจะเป็นหมู่บ้านแล้วนะ เรือนแพนี่ครับที่ไปปกติเรือนแพนี่นะครับที่เขาไปกันเรือนแพนะครับ
และจุดตรงนี้ก็คือเมืองเฟืองนะครับ แต่เราก็จะเลยเมืองเฟืองไปที่อ่างน้ำตงนะครับ
แต่เราไม่ได้ไปเรือนแพนะครับเราไปทางนี้นะครับอ่างน้ำตงนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ สะพานครับ สะพานเหล็กนะครับ ก่อนถึงอ่างน้ำตงยี่สิบกิโลนะครับนะครับเป็นสะพานเหล็กตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปตาม จี พี เอส จี พี เอส จะให้เราเลยไปทางนู้นนะครับไม่ต้องตามไปนะครับเนี่ย เขาเขียนว่าอ่างน้ำตงวิวรีสอร์ทนะครับร้านอาหารนะครับเรือนแพนะครับเนี่ยครับเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะครับ นะเวลาเรามาถึงนะครับตรงนี้ก็เราก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่ห้องพักตรงนี้กันนะครับเช็คอินห้องพักนะก่อนที่เราจะขึ้นเลยว่าข้างล่างเรือนแพนะติดต่อห้องพักก่อนนะครับบรรยากาศของอ่างน้ำตกนะครับสองคนสวยดีนะครับคนไทยก็ มาเยอะอยู่นะ นู่นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ลงเขาจะมีบัตรอันนี้ให้ด้วยนะ อันเนี้ย เป็นบัตรเครื่องเล่นนะครับสองคน ให้เล่นสามสิบนาทีนะครับให้เล่นสามสิบนาทีว่าเนี่ยให้เราเลือกเอาว่าจะเล่น พายเรือ หรือว่าจะปั่นเรือเป็ดนะครับสามสิบนาที หกโมงครึ่งนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับทางโน้น อากาศเย็นนะครับ ตอนนี้อากาศอุณหภูมินะครับตอนอยู่ที่สิบหกครับตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นจุดใกล้ๆกันก็คือผาทองนะ จุดนี้ก็เป็นป้ายนะครับเนี่ยครับ ทางเข้าอ่างน้ำตกนะครับ เลี้ยวขวาออกมาจากอ่างน้ำตกนะครับ เนี่ยครับข้างหน้าเราก็เป็นภูเขาเลยนะครับ เราต้องวิ่งไปอีกเจ็ดประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลพอเจอวัดเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าที่ผาทองนะครับ เป็นจุดตั้งแคมป์ของผาทองนะครับ จุดกลางเต็นท์นี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ของชาวบ้านนะครับพระแล้วก็สามเณรนะครับออกบิณฑบาตนะครับนะครับ พอเราวิ่งมานะครับ ก็จะเห็นป้ายนะครับ เขียนว่าผาทองนะครับสองกิโล ให้เราเลี้ยวเข้าไปนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นทางเข้าจุดตั้งแคมป์ผาทองนะครับ เข้ามาจากทางหลักสองกิโลเมตรนะครับ ขนมแบ่งกันกิน บายดีครับ อ่ะขนมมากิน ขนม ไประวังรถระวังรถ <laughs> เราออกจากอ่างน้ำตงนะครับ เราก็มุ่งหน้ากลับทางเดิมนะครับ ทางที่ทางที่จะไปวังเวียงที่เราแยกออกมาเมื่อวานนะครับ ระยะทางจาก ตรงนี้ไปถึง แยกเมื่อวานก็ระยะทางประมาณห้าสิบกิโลนะครับ ไปถึงทางหลักตรงนู้นนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ จะขอตัดคลิปไปตรงนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับว่า อี พี สองนะครับ วังเวียงหลวงพระบางนะครับ จะมีอะไรนะครับ ระหว่างทางจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมว่าขากลับนี่น่าจะ โอ้โห วังเวียงกาสีหลวงพระบางแล้วครับ เส้นกาสีจะเล่นเราซะแล้วนะครับทีนี้ น็อตที่ยึดแหลกท้ายอ่ะขาด นี่ครับ อุปสรรคครับการเดินทางก็มีนะครับ ตอนนี้เราถึงหลวงพระบางนะครับ ดูสภาพรถ
ปลาวนะครับ หลวงพระบาง